พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นสุกแต่องุ่น แอปเปิ้ลยายต้อยก็สุกแล้ว สุกแดงเต็มต้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอโปอาปะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินซอยยายต้อยแหน่ นี่บ้านยายต้อยเด้อเจ้อ บอกให้เพิ่นไป บอกหลานเพิ่นมาตัดเอาจ้ะ บอกลูกสาวเพิ่นมาเอา บอกหลานน้อยเพิ่นมาตัดเอาพุ้นล่ะ หน่วยใหญ่คัก สุกแล้วจ้ะ สุกแล้ว เมื่อกี้ยายต้อยกินหน่วยหนึ่ง อันนี้ยายต้อยห่อไว้ เอา บีบให้น้ำมันออกก่อนจ้ะ น้ำมันขัง ยายต้อยลองห่อไว้หน่วยหนึ่ง เอา หล่นแล้วตัวนี้ โอ้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาหล่นซ้ำ ยายต้อยก็ได้ ห่อไว้คือจั่งบักสีดาหั่นนะ หล่นอันนั้นแล้วจ้ะ ให้น้ำมันไหลก่อนจ้ะ มันสิเสีย ยายต้อยเอาน้ำให้มันไหลออก ยายต้อยห่อคือบักสีดา ยายต้อยมือไปโดนเมื่อกี้หล่นแล้ว สุกแล้วล่ะค่ะ กินได้แล้วล่ะค่ะ สุกแล้ว พุ้นล่ะ หน่วยใหญ่คัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่คัก พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ มาซอยยายต้อยกินแหน่เด้อ บ่แม่นสุกแต่บักองุ่น พ่อแม่เอ้ย พุ้นล่ะ แอปเปิ้ลก็สุกแดงเต็มต้น เมื่อกี้อันบอกสามีลาวไปบอกหลานเพิ่นอยู่ บอกหลานน้อยเพิ่นมาตัดเอา มันกินบ่หวาดบ่ไหว พุ้นล่ะ ดกคักพ่อแม่พี่น้อง นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆ พุ้นล่ะ อันพวงนั่นน่ะเจ็ดหน่วยเด้อค่ะ พุ้นล่ะ สุกแล้วเด้อค่ะเด้อ สุกแล้ว แดงจึ้งครึ่ง เต็มต้นสุกแล้วค่ะ นี่บ้านยายต้อยเองเด้อค่ะเด้อ สุกแล้วจ้ะ มีตัวหน่วยใหญ่ๆ พุ้นล่ะ ลมพัดกองโจโก้ ลมพัดตก เต็มต้นอยู่ ยายต้อยเอาไปกินหน่วยหนึ่ง หวานกรอบ หวานกรอบเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คา อันนี้อย่างดีเลยจ้ะ นกบ่ต้องมากิน ปีนี้นกบ่มารบกวนทั้งองุ่นทั้งอันแอปเปิ้ล พุ้นล่ะจ้ะ สุกแล้วเด้อจ้ะเด้อ พุ้นล่ะ หน่วยใหญ่คักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยายต้อยจะซูมให้เบิ่งจักหน่อย พุ้นล่ะ หน่วยใหญ่คัก พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ หน่วยใหญ่คักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ โอโปเอเปะ มาเด้อจ้ะเด้อ มา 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 ดอกไม้ก็งาม ดอกไม้ก็ปลูกห้อยไว้กับต้นแอปเปิ้ลนี่แหละ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ งามคัก พุ้นล่ะ มา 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 กินซอยยายต้อย พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ อยู่ใต้ต้นพุ้นล่ะ พุ้นล่ะ นี่ต้นใหญ่ๆ เด้อค่ะ บ่แม่นสุกแต่องุ่น แอปเปิ้ลก็สุก ข้าวโพดก็ได้ต้ม ก็พอได้กิน แม่นยายต้อยมาอยู่ 10 กว่าปีน่ะ ยายต้อยเพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ เพิ่งเห็นหน่วยใหญ่ปีนี้แหละ พุ้นล่ะ หน่วยใหญ่คัก พุ้นล่ะ เพิ่งเห็น นี่บ่ทันสุกดีเด้อค่ะเด้อ บ่ทันแดงจ้ะ จะให้สุกอะเพิ่นละ มันถืกแสงแดดแน่ มันก็สิละจ้ะ มันสิแดงแบบนี้ มันสุกเด้อค่ะเด้อ นี่ก็เริ่มสุก แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอันน้ำแข็งลงแล้วก็สิร่วงเบิด เอ้า หน่วยนี้เป็นจั่งใด คืออันค้างมันคือเน่าอันเนี้ยอยู่ เสียหน่วยหนึ่งไปโยนลงขยะจ้ะ โอ้ เนียเลย เบิ่งจ้ะ เบิ่ง คักบ่ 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 ใต้ต้นใต้หยังก็พุ้นล่ะ กับเหง้ากับหยังก็ขึ้นเด้อค่ะ พุ้นล่ะ กับเหง้ามันจ้ะ อันนี้ก็พุ้นล่ะ ดก ห้อยซากซาก ดอกไม้ยายต้อยก็มาปลูกดอกไม้ใต้ต้น เฮาก็ห้อยดอกไม้ห้อยหยังไว้พุ้นล่ะ ดอกไม้สีชมพู ห้อยไว้แต่ต้นแอปเปิ้ลนี่ล่ะค่ะ พุ้นล่ะ ตะกร้าห้อยไว้ อันนี้เทิงๆ ก็มีเด้อ พุ้นล่ะ เทิงๆ สูงๆ พุ้นก็มี ดอกไม้ก็กำลังสิกลับบ้านเก่าแล้วล่ะค่ะ หนาวจ้ะ หนาว นี่ อันนี้ไปแล้วก็เริ่มหนาวเลยเด้อค่ะ เริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะเด้อ จ้ะ ข้าวโพดก็ตัดเมื่อวานนี้ยายต้อยนี่ นี่แต่พอได้ บ่ได้กินดอกค่ะ เป็นพญานาคเบิดแล้วค่ะ พุ้นล่ะ เป็นงวงพญานาค เห็นบ่ งวงพญานาคจ้ะ บ่ได้กินดอกค่ะ ฝ่อเบิดแล้วค่ะ เห็นบ่ แหลมปิลิดไปน่ะ หงอนพญานาคเด้อค่ะเด้อ ข้าวโพดพญานาค นั่นล่ะ ข้าวโพดพญานาคค่ะ บ่ได้กินดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลีบแล้ว ถึกหน้าหนาว มะเขือเทศกะดกเต็มอยู่ พุ้นล่ะ ดก ดก มะเขือเทศยายต้อยพุ้นล่ะ ดก ดกงาหอยงาแขน แต่ว่าหนาวมากะสิยุบไว้ซ่วยเบิดล่ะค่ะ พุ้นล่ะ ดกงาหอยงาแขน มะเขือเทศยายต้อยพุ้นล่ะ สิกินส่ำใด พวงละยาอยู่พุ้น พุ้น พุ้น ถ้าบ่หนาวนี่ กินจนก็บ่เบิดดอกค่ะ กินตลอดปีตลอดซานพุ้น อันนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะ อีหยังเขาเอิ้น บ้านเฮา โหระพาจ้ะ พุ้น โหระพา ผักอีตู่ สะระแหน่ กองเอเล่อยู่พุ้น คันซื้อเขากินมันแซ่บ ของเจ้าของมันบ่แซ่บ พุ้น มะเขือเทศยายต้อยห้อยยาบยางอยู่พุ้น พุ้น ดอกไม้ก็เริ่มสิกลับบ้านเก่าแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดอกไม้ดอกบัวยายต้อยก็เริ่มเหงาแล้วค่ะ เริ่มเหงาแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่หนาวแล้วเด้อค่ะเนี่ย หนาวแล้ว ยายต้อยก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่นี่แหละค่ะ แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ